ดูครับ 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 นี่ครับ ระเบิดครับ ตูมตาม โอเคนี่ครับผม สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับผมวันนี้เราก็จะมา รีวิวกับแจก Minecraft 0.16.0 Build 4กันนะครับผม ที่เห็นเป็น Build 1แล้วที่เห็นเป็น 0.15.90 หรือ 90 เนี่ยไม่ต้องมาสนใจนะครับผมมันบั๊กหรือตัว ทดลองอะไรนะครับผมโอเคก็มีเพิ่มมานะครับก็คืออันนี้ไม่เกี่ยว ก็คืออันนี้เอ๊ะไม่ใช่ นี่ครับ ก็คือมันจะมีรูปมานะครับตรงนี้ นะครับ โอเค แค่นั้นแหละเราเล่น จะมีWither นะครับบอส Wither เพิ่มมาด้วยงอ รอกันเป็นเวลานานเลยนะครับผมสำหรับบอส Wither ใน PE นะครับผม Minecraft PE โอเคเดี๋ยวเราจะลองมาดูกันนะครับ แป๊บ นี่ นะครับ โอเคก็ สำหรับบอส Wither นะครับผมอาจจะเสียงดังไป ก็ช่างมันนะครับ โอเคเดี๋ยวนะครับผมเราจะมาทำการ เปิดมอนกันก่อน โอ้โหค้าง เอาเด้ง นะ โอเคเปิดมอน มาครับ ตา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  บอส Wither ของเราครับผมโอ้จังหวะนี้ครับ ดูครับ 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 นี่ครับ ระเบิดครับ ตูมตาม โอเคนี่ครับ ผมก็อันนี้นี่ก็คือหามาดิบอส Wither นะครับโอเคเดี๋ยวเราจะลองมาฆ่ากันนะครับว่าได้อะไรบ้าง ก็ ไม่รู้มันจะมีในนรกหรือเปล่านะครับผมไอ้บอส Wither เนี่ย ก็มันไม่มีอยู่แล้วแหละมันต้องสร้างขึ้นมาเนาะ โอเคนี่เป็นร่าง enchant แล้วนะผม อย่างนี้นะครับตีไปเรื่อยๆครับ เป็นร่าง enchant แล้ว คือร่างบอสอะไรก็บอสนั่นแหละนะ มาเดี๋ยวเราจะตีให้ตายเลยครับ ดูซิว่าจะได้ของอะไร โอเคตายแล้วนะครับผม ระเบิดครับตูมตามตามตูมนะครับ ระเบิดสิครับรออะไร ไม่ต้องระเบิดนี่ระเบิดแล้วก็จะได้เลเวลกับ ไอ้นี่มาครับ แป๊บ นี่ครับก็จะได้ Nether Star มาครับผมแล้วก็เลเวล ก็ดาวกระจายนั่นแหละ Enchant ช่างมันก็ปกตินะครับที่จะได้ของอันนี้ก็สำหรับคลิปนี้ ก็สำหรับลิงก์นี้ครับผมจะอยู่ใต้ description หรือใต้คลิปนะครับผมก็สำหรับคลิปนี้ครับขอลากันเพียงเท่านี้ครับสวัสดีครับถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์ถ้าชอบมากอย่าลืมกดแชร์และอย่าลืมกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจทำคลิปต่อไปนะครับผมแล้วเจอกันคลิปหน้าสวัสดีครับ ไอ้บอส Wither เอื้อระเบิด ยิงยิงยิงตาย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  แป๊บ จบครับจบ เจอกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับลิงก์จุดใต้ description
ถ้าใครดูคลิปผมจบแล้วนะครับผมก็อย่าลืมที่จะกดไลค์นะครับผมแล้วก็กด subscribe แล้วก็ กดแชร์นะครับผมเพื่อเป็นกำลังใจทำคลิปต่อไปแล้วเจอกันคลิปหน้านะครับสวัสดีครับ